สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพามาดูอ่ะ ต้นไม้นะครับมงคลนะครับต้นสาระนะครับ สาระลังกา ชื่อมันนะครับหรือชื่อหรือลูกลูกปืนใหญ่นะครับ นี่อยู่วัดผาสุกรามอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลนะครับ อ่ะต้นนี้ อยู่ใกล้ๆที่เขา ก่อสร้างวัดนะครับทำโบสถ์หรือศาลาอะไรเนี่ย เราตัดกิ่งมันออกครับ นี่ดูใกล้ๆไม้มงคลนะครับ สวยมากสวยมาก ต้นสาระ วัดผาสุกรามครับ กำลังก่อสร้างอยู่ ใครที่ไม่เคยเห็นไม่ใช่ต้นไม้ในพระพุทธเจ้าหรอกครับ คล้ายๆครับคนละต้นและสาระกัน นี่ สาระลังกานะครับ ให้โยมปลูกในวัดนะครับ ต้นนี้ก็ ให้ดูไกลๆ ดูไกลๆดูใกล้ๆนี่ดอกมันครับ มีตลอดปีนะครับต้นใหญ่มีผลอย่างนี้เห็นมาตลอดปีนะ นี่คือดอกมันดอกมัน มีผลมาก็ดูใกล้ๆครับ เออ ลูกเท่า ลูกมะพร้าวนะครับ รุ่นที่หล่นแล้วนะ <laughs> หนักมาก ทุบมันไม่แตก เป็นยังไง ตัวที่มันหล่นแล้วนะฮะ ข้างในหนักมากครับ แข็งเลยเนี่ย แข็งมาก ลูกมันสาระลังกา เขาไม่เอาออกนะครับ เขาสร้าง ศาลาทับแล้วก็แต่เขาไม่เอาต้นไม้ออกครับนี่วัดพระสุกรามนะครับ นี่เห็นผมเห็นมาหลายปีครับสี่ห้าปีแล้ว นี่ก็จะเป็นลานขายพระเครื่องครับ ตลาดนัด นี่กำลังจะเก็บ นี่มันจะเป็นต้นเมื่อก่อนมี มีกิ่ง การสาขาเยอะครับนี่ นี่เขาตัดออก ในชื่อมัน มีชื่อต้นไม้ด้วยนะครับนี่ชื่อเขียนว่า สาระนะครับต้นสาระชื่อ มา เนื้อไม้ใช้เป็นวัสดุก่อสร้างใช้ทำธูปทางยา ยางใช้เป็นยา แฝดสมาน ยาฝาดสมานนะครับ อ่านดูครับ โอเคครับ